สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับทุกคนนะครับนอกห้องเรียน EP นี้พี่ตูนพามารู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพที่ถ้าใครเห็นปกคลิปแล้วเนี่ยน่าจะรู้ว่าวันนี้พี่ตูนพามารู้จักกับอาชีพอะไรเดี๋ยวนี้เราให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวหน่อยว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ครับผม
ครับ ชื่อแบงค์ครับ นายกิตตพงศ์ว่องอารีครับ ปัจจุบันทำอาชีพกระบะรับจ้างตู้ทึบครับผม
กระบะเกี่ยวกับเรื่องพวกขนส่งของใช่ไหมครับพี่แบงค์
ขนส่งใช่ใช่
อันนี้ขอเรียกว่าพี่แบงค์แล้วกันเนาะ
ได้เลย
พี่แบงค์กับพี่ตูนนี่ก็รู้จักกันนะครับแล้วก็อยากจะถามพี่แบงค์ดีกว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่แบงค์จุดเริ่มต้นของการมาทำอาชีพนี้อะครับผมมันเริ่มต้นยังไงบ้างครับพี่แบงค์
อืม จุดเริ่มต้นน่ะคือพี่เองอ่ะเป็นคน เบื่องานประจำ
อืม
คือตอนแรกเราทำงานประจำอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนชีวิตเรามันไร้จุดหมายหาเป้าหมายชีวิตไม่เจอ
อืม
ทีเนี้ยก็เลยเริ่มศึกษาปรัชญา
อืม
พอศึกษาปรัชญาลงไปเนี่ยเราก็เจอปรัชญาหนึ่งที่มันเป็นปรัชญาของวิถีเซนนะครับซึ่งเป็นปรัชญาที่เรียกว่าอิคิไก เราก็เลยเอาปรัชญาอิคิไกเนี้ยมาวิเคราะห์ตัวเราว่าเอ้ยเราชอบขับรถเรามีทักษะในการขับรถ เราสามารถสร้างรายได้ได้และเราสามารถทำประโยชน์ให้กับผู้คนได้
โอ้โหถือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการมาทำอาชีพนี้ใช่ไหมครับพี่แบงค์
เออ ใช่ใช่ใช่
เนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนจะไปเริ่มต้นเดี๋ยววันนี้เรามาถือว่ามาแนะนำดีกว่าสำหรับคนที่อยากจะประกอบอาชีพนี้ดีกว่าเนาะพี่แบงค์เนาะ
อืม ครับ
เดี๋ยว part 2เราไปดูกันครับว่าพี่แบงค์เนี่ยมีแนวทางการทำงานยังไงแล้วการจะมาเตรียมตัวอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปเจาะลึกกัน part 2ครับ
ครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ในยุคปัจจุบันเนาะการขนส่งที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างจะเติบโตอย่างไวอย่างวิกฤตที่ผ่านมานะพี่แบงค์แล้วอย่างนี้แนวทางการขับรถกระบะตู้ทึบของพี่แบงค์เนี่ยเขา
อืม ใช่ อืม
detail งานทำงานอะไรบ้างครับผม
ก็งานเนี่ยถ้าแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆก็จะมี 2ประเภทนะครับ
อืม อืม
ประเภทที่1คือเป็นงานที่เรารับกับบริษัท
อืม
ก็คือเราวิ่งงานกับบริษัทต่างๆ
อืม
แล้วก็ประเภทที่2คือเรารับอิสระคือเรารับงานเอง
อืม
ครับ วิ่งงานกับบริษัทเนี่ยเราก็เข้าไปหาว่าเราอยากวิ่งงานลักษณะไหน
อืม
อาจจะดูใน Facebook ในกลุ่มอะไรพวกเนี้ยดูว่าโอเคงานนี้พัสดุ
อืม
งานนี้อาหารสัตว์งานนี้กระเบื้องอะไรพวกเนี้ยนะครับเราเข้าไปดูว่า เราชอบแบบไหน
อืม
แล้วพอ พอเราเลือกได้แล้วเนี่ย การทำงานในรูปแบบบริษัทเนี่ยมันก็จะมีเอกสารที่ต้องใช้
อืม อืม
เราก็ต้องศึกษาเรื่องวิธีทำเอกสารแล้วก็จุดขึ้นของลงของจุดโหลดของ
อืม
ต่างๆแล้วก็ เรื่องของผู้คนที่เราต้องติดต่อเช่นเราต้องไปคุยกับฝ่ายไหนที่เราจะต้องรับเอกสารจากเขา
อืม
เราลงของเราต้องไปคุยกับคนไหน
อืม
อันนี้คืองานที่เป็นงานของบริษัท
อืม
ซึ่งงานจะเป็นลักษณะของเป็นงานระบบอยู่แล้ว
อืม
พอเราทำแรกๆเราจะงงๆหน่อยแต่ว่าพอว่าเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเข้าระบบแล้วเราก็จะเหมือนทำได้อัตโนมัตินะครับส่วนงานรับอิสระเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานพวกรับจ้างทั่วไป
อืม
งานรับจ้างทั่วไปเนี่ยคืองานที่เป็นประเภทงานเกี่ยวข้องกับการขนส่งย้ายบ้านย้ายหออะไรพวกนี้
อืม
นะครับซึ่งงานตรงนี้อาจจะไม่ต้องมีเอกสารอะไรมากมายแต่ว่าเราก็ต้องมีการ เตรียมของอย่างเช่น รถเข็น
อืม
นะครับหรือว่าบิลใบเสร็จต่างๆเผื่อว่าลูกค้าเขาขอจากเราให้เราเอาไปเหมือนเขาจะขอแบบใบเสนอราคาหรือว่าใบราคาจากเราอะไรเงี้ย
อืม
พอมีพวกนี้เสร็จปุ๊บบางทีอาจจะมีเชือกรัด
อืม
ต่างๆไว้มัดของมัดตู้เย็นมัดตู้อะไรเงี้ย
อันนี้สำคัญ
สำคัญมากเลยก็ต้องเตรียมแล้วบางคนเนี่ยไม่มีทักษะในการมัดของจัดของอะไรเงี้ยเราต้องฝึกเรียงของฝึกจัดของกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยของมันมาแบบมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันตู้เย็นเราจะเอาอะไรขึ้นก่อนเอาไว้ฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ยประมาณ
อืมสำคัญ โอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะพี่แบงค์เพราะปัจจุบันเนี่ยการซื้อของออนไลน์เกิดขึ้นเยอะนะ
ครับ ใช่ อืม
โอ้พี่แบงค์จริงๆแล้วการขนส่งเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเลยนะหลายนึกว่าพี่แบงค์ส่งแต่แบบพัสดุอย่างเดียวนะครับมันมีทั้งอาหารมีทั้งของอื่นๆที่เขาจ้างกันไปส่งด้วยเหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเรามีคนสนใจอยากจะทำอาชีพนี้เนี่ย
อืม
การเตรียมตัว เบื้องต้นเนี่ยต้องมีอะไรยังไงบ้างครับพี่แบงค์
เบื้องต้นเราต้องมีรถกระบะถูกไหม
ถูกต้อง
เราต้องมีรถกระบะใส่ตู้ทึบแบบนี้
อืม
นะครับตู้ทึบเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบ
อ่ะ
แบบแรกคือตู้ทึบความสูง 1.8 เมตร
อืม
แบบที่2ความสูง 2.1 เมตร
อืม
แนะนำว่าซื้อรถกระบะ ติดตู้ทึบ 2.1 เมตรไปเลย
อืม
นะครับบางคนก็มาถามผมว่าพี่รถแคปใช้ได้ไหม
อืม
รถสีอื่นใช้ได้ไหม
อืม
ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำ
อืม
ถ้าแนะนำเนี่ยผมแนะนำเป็นรถกระบะ ตอนเดียวสีขาวตู้ทึบ 2.1 เมตรเท่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมอันดับแรกอันดับที่2ก็จะมีเรื่องของทักษะในการขับรถ
อืมอันนี้
บางคนขับรถเป็น
อืม
ขับรถเก๋งขับรถเล็กๆ
อืม
มาเจอรถกระบะตู้ทึบเนี้ยบางทีข้างหลังมองไม่เห็น
อืม
มันก็ต้องแบบมีวิธีอาจจะติดกล้องไหมหรือว่าฝึกขับฝึกถอยเข้าถอยออกในจุดแคบๆนะครับเพราะบางทีเราส่งพัสดุบ้านเนี่ย
อืม อืม
จุดจอดมันยาก
อืม
แล้วก็หลังคาเรามันสูงเนี่ยบางทีมันไปโดนหลังคาบ้านหรือจุดกลับรถที่เราเห็นตามข่าวเนี่ยว่ารถมันชอบเข้าไปติดป้ายอุโมงค์เนี้ย
อืม
เราต้องดูว่ารถเราความสูงมันเท่าไหร่แล้วป้ายอุโมงค์มันสูงเท่าไหร่ซึ่งป้ายอุโมงค์เนี่ยอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าบางทีมันเชื่อไม่ได้เพราะถนนบางทีเนี่ยมันมีการเสริมขึ้นมา
อืม อ่า
แต่ป้ายยังติดเท่าเดิมอยู่ว่า 2.5 เมตรอะไรเงี้ย
อ่า
ฉะนั้นถ้าเอาชัวร์รถกระบะตู้ทึบ เข้าใต้สะพาน 3.1 เมตรขึ้นไปจะเข้าได้
อืม
โอเค
เมื่อกี้พูดถึงทักษะการขับรถพี่แบงค์ขอนอกเรื่องนิดนึงเรื่อง
ครับ ครับผม
ตัวใบขับขี่เนี่ยต้องเป็นใบขับขี่แบบไหนครับหรือว่าเป็นใบขับขี่ทั่วไปได้เลยครับพี่แบงค์
อืม ถ้าเป็นรถกระบะตู้ทึบอย่างนี้มันจะเป็นรถเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลอยู่แล้วฉะนั้นถ้ามีใบขับขี่รถยนต์ใช้ได้
อืม อืม
เรื่องที่ต้องเตรียมก็ เงินทุนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราวิ่งงานอย่างเงี้ยงานสายกระบะตู้ทึบ คนขับต้องใช้เงินจ่ายค่าน้ำมันเอง
อืม
แต่อาจจะมีบางงานที่บริษัทจ่ายค่าน้ำมันให้แต่ส่วนใหญ่แล้ว
อืม
70% เนี่ยคนขับจ่ายเองเขาจะเหมาค่าเที่ยวมาให้
อืม อืม
เราต้องมีเงินทุนสำรองในการวิ่งงานนะครับ
อืม
หรือบางงานเนี่ยเราต้องซื้ออุปกรณ์เข้ารถเช่นถังดับเพลิงไฟฉายรองเท้า safety
อืม
กรวยจราจรหมอนหนุนล้ออะไรพวกนี้ต้องมีเตรียมเงินทุนเอาไว้ด้วย
อ๋อก็นอกจากการมีรถแล้วมีใบขับขี่แล้วอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็ต้องเตรียมก็พวกการน้ำมันพวกอุปกรณ์ที่ต้อง
ครับ
safety ตัวเราเองด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่าบางทีเราทำงานในคลังสินค้าที่เขามีมาตรฐานเนี้ยเขาต้องบังคับว่าเฮ้ยคุณต้องใส่รองเท้า
อ่ะ อืม
safety นะคุณต้องมีเสื้อสะท้อนแสงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ต้องมีมาตรฐานเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้พูดไปถึงปุ๊บเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วพี่แบงค์แล้วอย่างนี้สำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่เลย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยกำลังมีแผนว่าจะออกแบบพี่แบงค์ละ
อืม
แล้วถ้าเขาอยากจะไปเริ่มต้นหางานแนวทางการหางานของพี่แบงค์พอจะแชร์เป็นประสบการณ์หรือความรู้ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ก็การหางานนะครับผมแนะนำว่าสมัคร Facebook ใหม่ก่อนอันดับแรก
อืม
เพราะว่า Facebook เราอ่ะมันจะมีความสนใจหลายอย่างบางคนสนใจบอลสนใจเกมสนใจอะไรอย่างอื่นใช่ไหม
อืม
เราสมัคร Facebook ใหม่แล้วเราเข้าร่วมกลุ่มที่เขาหางานรถกระบะขนส่งอย่างเดียวเลย
อืม อืม
หางานรถตู้ทึบหางานพัสดุหางานอะไรพวกนี้เราเข้าไปอยู่ในนั้นใช่ไหม แล้วมันจะมีฟีดข่าวที่ขึ้นมาแต่งานฉะนั้นเนี่ยพอเราเจองานเราก็ทักไปหาหรือโทรไปหาเขาได้เรื่องที่2เนี่ยการสมัครผ่านแอปต่างๆก็ดีเหมือนกัน
อืม อืม
คือถ้าเกิดเราไม่มีงานวิ่งประจำหรือว่าเรายังหางานไม่ได้เนี่ยเราก็สมัครแอป
อืม
Grab Lalamove
อืม
Skootar
อืม
อะไรพวกนี้เขาจะมีงานรถกระบะตู้ทึบด้วยเราสมัครเอาไว้เป็นแบบไว้เป็นสำรองให้กับเราได้
อืม อืมก็สำหรับมือใหม่
ใช่
ที่อยากจะเข้ามา สู่ตรงนี้แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเขาอยากจะ walk in เข้าไปตามพวกคลังต่างๆเนี่ยมันสามารถเข้าไปสมัครได้ไหมครับพี่แบงค์
อืม พวกคลังต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะจ้างเขาเรียกว่าจ้าง outsource
อืม
คือเราสมัครเราเข้าไปที่คลังเลยส่วนใหญ่ไม่ได้งานอันนี้ผมบอกเลยเพราะว่าส่วนใหญ่คลังเขาจะกำหนดว่าโอเคเรามีงานจุดนี้สมุทรปราการ
อืม อืม
ต้องการรถ15คัน
อืม
คลังก็จะไปหาดีลกับบริษัทขนส่งต่างบริษัทขนส่งเนี่ยเขาก็จะหารถมาให้ซึ่งเราก็สมัครผ่านบริษัทอีกทีนึง
อืม
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ก็สำหรับมือใหม่นะครับก็ยังไงเนี่ยอย่าเพิ่มเติมอาจจะใส่ข้อมูลการติดต่อพี่แบงค์ไว้เผื่อมีคนเข้ามาปรึกษาหรือใครสงสัยลองคอมเมนต์มาก่อนแล้วเดี๋ยวมา
ครับ
เอาคำถามมาให้พี่แบงค์มาตอบถือว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยโลกของโซเชียลมีเดียมันหางานง่ายกว่าแต่ก่อนนะพี่แบงค์
ได้ ใช่
แล้วพูดถึงการหางานเนี่ยอย่างเมื่อกี้พี่แบงค์พูดว่าไปหาตามกลุ่ม Facebook
อืม
จากข่าวสารฟีดต่างๆเนี่ยแล้วอย่างนี้การอัตราการจ้างงานของรถกระบะตู้ทึบที่เขามาขนส่งกันเนี่ย
ครับ งานเนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะและมีโพสต์ทุกวันด้วยแต่ว่า
อืม อืม
บางงานอาจจะไม่ตรงใจหลายคนอย่างเช่นงานส่งพัสดุบ้านอย่างเงี้ยคนจะไม่ค่อยรับกัน
อืม อืม อืม
คืองานมันจุกจิกแล้วมันจอดรถหลายทีคนจะเบื่อเบื่อหรือบางงานที่มันมีการโหลดน้ำหนักเยอะ
อืม อืม อืม
2 ตันขึ้นไปอย่างเงี้ยคนก็จะไม่ค่อยวิ่ง
อืม
แต่จริงๆแล้วงานมันจะมีมาโพสต์เรื่อยๆแหละ เราต้องติดตาม feed ใน Facebook ที่เราสมัครไว้เรื่อยๆแล้วบางทีเราเจองานที่เราสนใจเราก็รีบโทรให้เร็วเพราะว่าบางทีเนี่ยเขารับ15คันแล้วถ้าเราโทรไปคิวแรกเราก็ได้งานอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ก็ถือว่าอัตราการ จ้างงานยังเยอะอยู่ในทุกวันนี้
ยังเยอะและมีอยู่ตลอด อืม
โอ้ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะถ้าใครอยากจะมาเริ่มต้นนี่การทำงานที่เป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวยังไงใน
ใช่
part ต่อไปเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามครับว่ารายได้
อ่าได้
ของอาชีพนี้มันมีคนถามอยู่แล้วไม่ว่าพี่ตูนจะรีวิวอาชีพที่
ได้ใช่ อืม
มีสอนหรือนอกห้องเรียนเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกัน
ครับ
part ต่อไป
ครับ
แล้วครับก็มาถึง part สุดท้ายของรายการครับพี่แบงค์จริงๆแล้วอยาก detail มันค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า เอาไว้เป็น guideline ดีกว่าหรือเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจ
อืม ได้
ทีนี้แหละครับรายได้ของอาชีพ
อ่า
ขับรถกระบะตู้ทึบเนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากให้พี่แบงค์บอกเป็นตัวเลขคร่าวๆหน่อยครับ
รายได้ผมจะแบ่งออกเป็น2ประเภทแล้วกันนะครับประเภทที่1จะเป็นพวกรถประจำ
อืม
อันเนี้ยจะได้เป็นเงินเดือน
อืม
ซึ่ง rate เงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 24,000 บาทขึ้นไปจนถึงประมาณ 28,000 บาทแล้วแต่บริษัท
อืม อืม
ส่วนค่าน้ำมันอันนี้บริษัทจะออกให้เรา
อืม
เออคือเขาจะคิดค่าน้ำมันส่วนใหญ่ก็จะ9กิโลลิตร
อืม
นะครับก็เอาบิลเบิกกับบริษัทได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นรถที่แบบเขาเรียกว่าจ้างรายเที่ยวหรือว่ารถที่เป็นแบบรถเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะให้เป็นค่าเที่ยวเหมามา
อืม อืม อืม
ค่าเที่ยวเนี่ยผมเจอถูกสุดก็ประมาณ 600 600ต่อเที่ยว
อืม อืม
แล้วก็ที่เหลือก็ตามระยะทาง
อืม
นะครับอย่างผมไปไกลสุดเนี่ยไปภูเก็ตก็ได้เที่ยวนั้นก็
โอ้ ไปภูเก็ตเลย
11,000 เออ 11,000 บาท
โอ้ไกลมากแต่ว่าก็
ลงภูเก็ตก็ประมาณ800เกือบ900โล
โอ้โหไปถึงภูเก็ต
เออ ใช่แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงค่าเฉลี่ยแล้วกันค่าเฉลี่ยรายได้เนี่ย
อืม อืม
จะอยู่ที่ราวๆ40,000ถึง60,000 บาท
อืม
แล้วแต่ว่าเราขยันวิ่งหรือว่าเรามีงานมากน้อยแค่ไหน
อืม
ค่าน้ำมันจะถูกหักจาก เงินตรงนี้ออกไปเลย
อืม
สมมติเราได้40,000 บาทค่าน้ำมันในการวิ่งต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ10,000ถึง15,000 บาท
อืม
แล้วแต่แล้วก็ค่าสึกหรอค่าอะไรหักออกไปส่วนใหญ่แล้วรายได้ถ้าเป็นรถเสริมหรือรถที่เป็นรถรายเที่ยวอย่างเงี้ย หักแล้วก็จะเหลือประมาณ25,000บวกบางคนก็30,000 40,000ได้
ก็อยู่ที่ความขยันของแต่ละคนแล้วก็การไปวิ่งงานแต่ละงานที่เราไปรับมา
อืมใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ถือว่ารายได้ก็ค่อนข้างโอเคนะ
ครับผม
สำหรับคนที่ลองศึกษาดูว่าถ้าอยากจะมาเริ่มต้นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ดูกันว่าใครสนใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวมาถามเพิ่มเติมกันได้
ครับ ครับ
นอกจากการขับรถได้แล้วขอย้อนกลับไปเหมือน part เมื่อกี้ที่มีการพูดถึงทักษะ
อ่า
พี่บอกว่าต้องมีรถแล้ว
อืม
ต้องมีใบขับขี่แล้วต้องขับรถให้เป็นแล้วมีอุปกรณ์
อืม
safety ด้วย
ครับผม
แล้วทักษะอื่นๆในการทำงานของอาชีพนี้เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่แบงค์ที่พี่แบงค์ทำงาน
อันนี้จากความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะจากการที่ผมคิดและผมตกผลึกออกมาเนี่ย
อืม
ทักษะเสริมเนี่ยที่ควรมีผมว่าอันดับแรกนะคือ passion
อืม
คือถ้าเรามี passion เรามีความหลงใหลกับมันเนี่ย
อืม
เราสามารถทำงานกับมันได้ตลอดเวลาเพราะว่างานนี้บางทีเนี่ยเราไม่ได้
อืม
ทำงานเดียวแล้วจบแล้วกลับบ้าน
อืม
บางทีต้องรอขึ้นของรอลงของเงี้ยเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงเงี้ยบางคนต้องนอนในรถกินนอนในรถอะไรเงี้ยืเป็นทักษะที่ต้องมี
อืม อืม อ ม
passion อยู่กับมันด้วยถึงจะทำได้ดีนะครับข้อที่2นะครับก็เป็นเรื่องของความกระตือรือร้นในการหางานอย่างที่ผมบอกว่าคุณมีความกระตือรือร้นในการสมัคร
อืม อืม
Facebook ใหม่ไหม
อืม
คุณมีความกระตือรือร้นในการไถฟีดหางานไหมมีความกระตือรือร้นในการโทรไปหาเขาทักไปหาเขาไหม
อืม อืม
นะครับเพราะว่า มีหลายคนที่บ่นว่ารถไม่มีงานวิ่งรถจอดแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วงานมีโพสต์ตลอดเพียงแต่ว่าคุณมีความกระตือรือร้นหรือเปล่าข้อที่3ต้องเป็นคนที่ผมคิดว่าต้องชอบออกแรง
อืม อืม อืม
เพราะงานนี้บางคนเข้าใจผิดนะว่าเฮ้ยเราไปจอดรถแล้วมีคนขึ้นของให้เรามีคนลงของให้เราแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่
อ๋อ อืม
คนขับทำเองหมด
โอ้
ขึ้นเองเรียงเองลงเอง
โอ้พี่ตูนก็คิดว่ามันต้องมีคนมาช่วยเรายกเนาะ
ทุกอย่าง ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ถ้าเป็นรถกระบะตู้ทึบอย่างเงี้ยเราทำเองทุกอย่าง
โอ้โฮก็อาจจะต้องแบบชอบเรื่องของการใช้แรงด้วยนะครับผมอืม
ใช่ เรื่องของการจัดเรียงของมัดของเนี่ยนี่พวกนี้ก็ต้องเรียนต้องศึกษานะเพราะว่าบางทีเราจัดของไม่ดีของเสียหายขึ้นมาทำยังไงนะครับก็อันนี้ทักษะเสริมที่ผมคิดว่าน่าจำเป็นต้องใช้
ถือว่าวันนี้เราได้ข้อมูลดีๆเยอะนะทั้งแนวทางการทำงานทักษะที่ต้องเพิ่มเติมแล้วก็การเตรียมตัวสำหรับอาชีพนี้
ครับ ครับ ครับ
คำถามสุดท้ายดีกว่าพี่แบงค์
ครับผม
จริงๆก็อยากถามเยอะถ้าเกิดเยอะก็อาจจะไม่มีเด็กดูหรืออาจจะไม่มีคนทั่วไปดูนะครับผม
<laughs> อ่า
พี่แบงค์คิดว่าอาชีพเนี้ย
ครับ
คิดว่ายังเป็นที่น่าสนใจไหมแล้วคิดว่าพี่แบงค์อยากจะต่อยอดอะไรกับอาชีพนี้บ้างครับผม
ครับผมความน่าสนใจเนี่ยผมมองว่าอนาคตยังไปได้อีกไกลคนยังไงก็ต้องขนส่งของยังไงก็ต้องมีของส่งครับ
อืม อืม อืม
แล้วการที่ใช้รถกระบะเนี่ยมันเร็วกว่ารถบรรทุก มันสามารถทำความเร็วได้มากกว่ามันทำเวลาได้ดีกว่า
อืม อืม อืม
ฉะนั้นอนาคตเรื่องการขนส่งผมไม่ห่วง
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะยุคนี้ คนสั่งของออนไลน์มากขึ้น
อืม
นะครับถ้าใครไปทำงานส่งพัสดุส่งอะไรเงี้ยงานมีตลอด
อืม
ผมไม่ห่วงนะครับส่วนเรื่องของการต่อยอดในอาชีพ
อืม
ผมก็คิดเอาไว้อยู่ 3-4 ทางด้วยกันนะครับทางแรกเนี่ยผมคิดว่าโอเคถ้าเราเก่งมากขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดบริษัทเราเองได้เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดรับรถเข้ามาร่วมในบริษัทเราแล้วก็จ่ายงานแล้วกินเปอร์เซ็นต์เขา
อืม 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 อืม
นะครับหรือในแนวทางที่2ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นคนที่ชอบงานบริหารอะไรขนาดนั้นหรือว่าการที่ต้องมาคุมคนเนี่ยอาจจะซื้อรถเพิ่มอีกคันนึงแล้วเราก็หาคนขับมาขับให้เราเราก็ให้ค่าเที่ยวเข้าไปเราก็เอากำไรที่เหลือเป็นของเรา
อืม อืม อืม
นะครับหรืออย่างที่3เนี่ยเป็นอย่างที่ผมคิดว่าอยากจะไปนะก็คือ ขยับไปขับรถที่ใหญ่ขึ้น
อา
จะเราขับกระบะตู้ทึบใช่ไหมวันหนึ่งเราอยากจะลองขับ6ล้อ
อืม
10ล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้
หรือว่า อีกเรื่องนึงที่ผมคิดเอาไว้นะครับผมคิดว่า เราอาจจะไม่ต้องทำงานในรูปแบบบริษัทแล้ว
อืม
ก็คือเป็นอีกทางนึงที่ดีคือเรารับงานของเราเอง
อา
ครับผม
โอ้โฮพี่แบงค์วันนี้สุดยอดมากพี่แบงค์ก็ถือว่าอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพที่ใครหลายๆคนเนาะกำลังสนใจยิ่งในยุคนี้ด้วยในยุคที่การซื้อของออนไลน์ที่
ครับ อืม ครับ ครับผม
เขาเรียกว่ารุนแรงขึ้น
ใช่โปรมีทุกเดือนเลย
แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการแบบว่าขนส่งมากขึ้นเนาะ
เออ ใช่
แล้วอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็แอบได้ยินมาหลังบ้านว่าพี่แบงค์เนี่ยก็มีช่องเป็นของตัวเองด้วยแล้วพี่แบงค์ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่สนใจในคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากจะไปติดตามพี่แบงค์หรือไปดูคอนเทนต์ในช่องของพี่แบงค์เนี่ยสามารถติดตามที่ไหนได้บ้างครับพี่แบงค์
ครับ <chuckles> ครับผม ครับ ครับ ก็ search ไปใน YouTube ได้เลยนะครับว่าผู้ชายเล่นรถนะครับหรือว่าใน Facebook ก็ได้ผู้ชายเล่นรถเจอคลิปผมเลยถ้าเกิดใครอยากได้รายละเอียดในการทำงานเพิ่มเติมเนาะอยากติดตามก็เข้าไปชมที่ช่องผู้ชายเล่นรถได้ครับผม
อืม ยังไงก็อาจจะต้องขออนุญาตขอลิงก์พี่แบงค์หรือข้อมูลเพิ่มเติมมาใส่ไว้
ได้ ครับ
ในใต้ description ตรงนี้นะหรือใครอยากจะจ้างงานพี่แบงค์เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรเอาไว้ด้วย
ครับผม ได้เลยยินดีครับ
นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะครับที่วันนี้มาถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของงานอาชีพนี้นะครับยังไงต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ